ความรู้สึกที่ได้เดินแบบในรอบสื่อเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้เดินแบบกับเพื่อนๆทั้ง 77 จังหวัดนะคะ แล้วก็จริงๆปลาบปลื้มมากๆเลยค่ะ ที่เห็นคุณแม่นะคะ พี่ๆ Eternity Wedding แล้วก็พี่ๆแฟนนางงามนะคะ รู้สึกตื้นตันจนน้ำตาจะไหลเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะมีคนที่ปลื้มเบลขนาดนี้นะคะ คือขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจเบลนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
คนมองว่าเราเนี่ยเป็น ลูกของดาราเงี้ยมีโอกาสจะทำอะไรอย่างเงี้ย เรามีโอกาสที่จะแบบเฮ้ย จะชนะสูงอะไรอย่างเงี้ยในมุมมองความคิดเราเป็นไงบ้าง
ขอคำถามอีกทีได้ไหมคะ
ในมุมมองของเราอ่ะแบบ เราเป็นลูกของดาราศิลปินอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอกาสที่แบบได้มงกุฎมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเหตุผลการจะตั้งอะไรเงี้ยในมุมมองของเราเนี่ย ยังไงบ้างเราคิดยังไง
ในมุมมองของเบลเบลคิดว่า ตรงนี้อาจจะ <laughs> บรรยากาศคึกคักนิดนึงนะคะ ในส่วนตัวเบลคิดว่าทั้ง 77 คนมีโอกาสเท่ากันค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเบลที่เป็นลูกคุณแม่หรอกนะคะ แต่เบลว่าวันนี้คือเพื่อนๆสวยมากค่ะเบลเห็นเพื่อนๆทุกลุคตั้งแต่วันแรกนะคะที่เข้ากองนะคะ เห็นเพื่อนๆหน้าสดตอนก่อนจะเข้านอน แล้วก็วันนี้มีลุคนางแบบแล้วแถมยังเป็นลุคของตัวเองจริง ๆ ที่แนะนำตัวเองแต่ละจังหวัดด้วยคือ รู้สึกว่าทุกคนสวยและพร้อมมากจริงๆค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องเบลหน่อยครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเริ่มมีการเปิดโหวตแล้วนะคะสำหรับการประกวด Miss Grand Thailand ปี 2017 สามารถโหวตได้ใน SMS นะคะ กด 417 4006 MGT 64 เบลเลลานี ทศพร มิสแกรนด์สระบุรีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ